สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
มาดามเห็ด mushroom Enjoy Lifestyle in Denmark ชะดาน
ไม่ได้พาเข้าป่าเห็ดเด้อ
ผ้าเขาป้าบักอื้อพ่อแม่พี่น้อง
พา บักอื้อพามาเก็บบักอื้อพ่อแม่พี่น้องคุณน่ะแต่ว่าบ่ได้เอาหน่วยเหลืองๆดอกมันกินบ่แซ่บมันฟาวเขาต้องไปเอา
มันฟาว
พูนเขียวๆพุ่นเขาไปเอาหน่วยเขียว
หน่วยเขียวๆเอาดอกมันอีกพ่อแม่พี่น้องเอาดอกมันอีกมาเก็บไว้
แม่น เอายอดมันพร้อม
ตั้งแต่รู้จักเจ้าของสวนเขานี่มาดูพ่อแม่พี่น้องเขาก็ใจดีเขาบอกว่า
เขาใจดีเอาเลย
เอาไปเก็บไปเลยจ้าเขาว่าไปซอยทำความสะอาดสวนเนี่ยพะนะ
เขามักเขามักพี่น้องเขามัก
เฮ้ยเขาเนี่ยมีแนวมาตอนพุ่นแล้วเฮ้ย
แล้วก็ อัน มีแนวมาตอนบ่แม่นว่าหยังเขามัก
น้องเฮ็ดกับเขามาตอนอย่างคัก
ลง YouTube เขาก็มัก
วนน่ะ
บ่นะ
สวนเขาสิโด่งดังเขาสิมาหลายก็เก่า
เฮ้ย ไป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 ลุยมันสิมืดก่อนไปไปไป
ไปรุ่น มันคำแล้ว <laughs> อุ้ยงามคักงามคักมาเลยจ้าลงมือเลย นี่
ลำพ่นงาม
งามคักงามคักจังสี่นะจ้าของชอบของครอบครัว
มือพร้อมนะเอาดอกมัน
น่าเห็นบ่
เก็บเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ
เก็บมาสุยางพ่อแม่พี่น้อง
เก็บไว้เพราะว่ากันหุ้นอัน FL Lifestyle สิมานั่นเด้
แม่นอยู่เก็บไปฝากพี่สุสาน บ่เก็บก็สิเสียดายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็สิไถทิมเขาเจ้าก็ไถไปครึ่งนึงแล้ว
เดี๋ยวเขาทิ้งหมดแล้ว
เขาไม่เอาไว้แล้ว เขามีปัญญาเขาก็มาเก็บเอาเขาบอก แต่เสียดายเขาสิมากันไถทิม เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ จะเสียหล่อจะจังสีจ้ะ จะมักคักแห้ง พุ่นอันพวกอัน เป็นยอดเป็นหยังมันเข้ากัน เหยียบทิมละเนระนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่มักนี่จังสิ นี่ โอ้ยสำบายค่ะก็มีตัดปดตัดปดเลย เจ้าก็สิเลี้ยงเป็นดอกเป็นดอกไว้อันใดเป็นยอดเจ้าก็สิเลี้ยงไว้ อันใดเป็นดอกเจ้าก็สิเลี้ยงไว้พุ่นตา นี่แบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา ยึกยึกจักจักนี่เลยจ้ะเด้อ เห็นบ่นี่ ก็สิเลี้ยงแบบนี้ โอ้ยบงยอดนี่ โอ้จะมาอวบมางามแท้ ตัดไปเพิ่นออกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่นนะ แม่พุ่น สุดยอดอีดี เลิศเลอ perfect บ้านช่องไม่กลับ เข้าป่านั่นออกป่านี่เข้าป่านี่ตำป่านั่นสองคนเดียน้อง <laughs> บ่มีเห็ดจีเก็บก็ตำป่าบักอื้อ ตำป่านั่นตำป่านี่ม่วนขนาด ดอกไอ้อินทรีเพิ่นนี่ ดอกตุ่มๆ เพิ่นนี่ แกงแซ่บขนาดเด้นี่ แซ่บๆ แซ่บๆ มื้อนั้นเอาไป เอาไปก็ไปแจกกัน บางออนเอาตะนอนพร้อม นี่จ้ะ จังซี่นี่ จังซี่มันสิเน่าถิ่มแล้ว โอ้ มันนิ่มแล้วจ้ะ จังซี่นี่เขาก็บอกให้เก็บเอาเลยนี่ เขาไม่เอาแล้ว มันไม่แก่แล้ว ไถทิ้งแล้ว เห็นบ่นี่จ้ะ เขาไม่เอาเราแล้ว เขาบอกว่าเก็บเอาตามใจชอบนะ มาดามเห็ด เฮ็ดสปริงโรลให้เขาเจ้ากิน โอ้ย ลูกเขยมักคัก <laughs> ลูกเขย ตัวลูกเขยพ่อแม่พี่น้อง เขาก็จะมีเป็นแฟนอยู่เด้อจ้าเด้อ เอิ้นหยอกเอิ้นม่วนกันไปสั่นละ เอิ้นเขา เขาบ่รู้จักซ้ำดอกว่าเขาเป็นลูกเขยนะ พากันเว้าหยอกกัน มีหยังอีกบ่คะทางนี้ ไม่มีอะไรในกอไผ่ เอาไปซะละ พุ้น ทางผู้หนึ่ง เพิ่นมาลัดทางนี้หมดแล้ว เพิ่นนั่นเลยก็เลยลงไปทางพุ้นซะแล้วเพิ่น มาดามเด้อจ้าเด้อ เอา ตัดอันผิดทาง นี่เห็นบ่นี่ จังแบบนี้มันจังคัก มันก็ส่งสียาวคักแต่คลิปพ่อแม่พี่น้อง จ้า พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ จังสีจอยมากนี่ ใบนี่เอาออก มันบ่คักปานใดกับใบมัน เอาแต่ยอดมันเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่ เอา เห็นบ่ล่ะพวกเจ้า จะถือกล้องมือมันเป็นยึกๆ ยักๆ ซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ เก็บแบบนี้จังคัก สวยๆ งามๆ จ้ะ นี่ จังซี่ เอา โอ้ สักหัวขวบลงมือนี่จ้ะ หาต่อค่ะ ที่ นี่จังซี่เขาก็ให้เอาจ้ะนี่ เขาไม่เอาแล้วนี่ นี่ เพียงแต่ว่าอันลูกพวกลูกใหญ่ๆ จังซั่นน่ะ เขาไว้ขายน่ะ อันจังซี่นี่คือเขาไม่เอาแล้วจ้า มันแก่ เอ้ย มันแก่บ่ทัน เขามีแต่ไถถิ่มแล้ว เฮาเสียดาย เฮาก็มาเก็บเอาเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า พ่อฝรั่งใจดี เฮาก็ใจดีนำเพิ่นคือกัน เห็นบ่ มาดามเห็ดเพิ่นเฮ็ดอันสปริงโรลมาให้เขาเจ้า เห็นบ่ ความมีน้ำใจของมาดามเห็ดเพิ่น การมีน้ำใจนี่เป็นสิ่งที่ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พ่อแม่พี่น้องจ้า ไปอยู่ไสคนก็ฮัก คนก็หอม เว้าให้เพิ่นฮักเพิ่นก็ฮัก เว้าให้เพิ่นซังเพิ่นก็ซังเด้อจ้าเด้อ <laughs> เอา นี่เบิ่งนี่ เจ้าสิร่อนเอาแบบนี้ ดอกเพิ่น นี่ คักปะจ๊ะ ไปหาต่อจ้ะ นี่เบิ่งยอดพี้ คือจั่งอวบแท้ นี่แม่ยอดนี่ เอาดอกนี่กัน บ่ยอดเพิ่น หาต่อจ้า ดอกนี้จ้า จั่งซี้จะมัก มักแบบนี้ มักคัก มักคัก ยอดเพิ่นเบิ่ง ใส่เบิ่งอันลูกน้อยๆ เพิ่นจ้า พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจ้ะ ลูกน้อยๆ เพิ่นจั่งซี้ เจ้าบ่เก็บเอาของเพิ่นนะจ้ะเด้อ เพราะว่าอันนี้เพิ่นยังสิแก่อยู่จ้ะ มันเป็นลูกแปลกประหลาด แปลกประหลาด เขาเจ้าเอาไว้ประดับเฮือนจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้เจ้าไม่เอาค่ะ ไม่เก็บค่ะ นี่เราจะมาเอาพวกยอดพวกดอกจั่งซี้จ้ะเนาะ นี่เห็นบ่นี่ พวกดอกที่มันบ่เป็นหมากนี่จั่งซี้จ้ะ ก็คือเอาได้ เห็นบ่ เห็นอยู่ พ่อแม่พี่น้องว่าเห็นอยู่จ้ะน้องจอย ขอบคุณค่ะ ทางนี้เป็นเนินป่าสีขาวเด้อจ้ะเด้อ ใส่เบิ่งป่าเพิ่น พุ้นนะจ้ะ ดอกสีขาว โอ้ หมากสีขาวจ้ะ อันนี้สีเหลืองเพิ่น พุ้นนะ หน่วยสีขาว สับหลาบอยู่ หาต่อจ้า โอ้ย แต่ว่ามานี่ ไม่เบิ่งหน่วยสีขาวเพิ่นก่อน พุ้นน่ะ สับหลาบอยู่พุ้น พุ้น ไปจ้ะ อันหนาลงไปทางพุ้น เพิ่นบ่นี่ พุ้นน่ะ หน่วยน้อยๆ นี่เนี่ย แปลกประหลาดทั้งนั้นเลยพุ้น ฟักทองแปลกประหลาด ไปลงไปหาหน่วยเหลืองๆ อันที่มันนั่น ดอกมันวายและไอ้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ แต่ก็มักดอกจั่งซี้คักแต่นี่แหม เห็นบ่ล่ะ จึกๆ จักๆ พวกเจ้าลายตาปานนี้ล่ะ แต่เสียดายมันเนาะจ้ะเนาะ แบบว่า มันนั่นปงบ่ มันนั่นมันแก่บ่ บ่พอสิได้เก็บขายอันแม่จ้ะ คือจังน้อยๆ น้อยอ่อนจังซี่ก็หมดฤดูมันแล้ว เขาก็บ่เอาแล้ว เขาก็มีแต่สิเอาถิ่มไถถิ่มอย่างเดียว ดอกนี่ หมากน้อยๆ เพิ่นนี่ พุ้นน่ะ เอา ใบมันบัง ก็ยอดอ่อนๆ เพิ่น บ่พุ้นน่ะ ตึกขนาด สวยๆ อ่อนๆ ได้หลายบ่คะ ฮะ ยัง ยัง แม่น เอาแต่แนวเขาเคยกินก็พอละ โอ้ เป็นตาได้หลายแต่เบิ่งท่ามั่งนั่น
เก็บเอา เก็บเอา
<laughs>
ได้หลายอยู่ใหญ่
มื้อใดเห็ดก็กินเห็ด มื้อใดปลาก็กินปลา มื้อใดผักก็กินผักใส่ไข่ติ เข้าท่า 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 สิได้ไปลองคือกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันหวานเด้ มันบ่มีรสชาติขมเลยนะ
บ่
ไม่มีรสชาติขมเลย หน่วยน้อยๆ ก็บ่ขม หวาน บ่มีรสชาติขมเลย หน่วยน้อยๆ จังซี่ก็หวาน
เออ เข้าท่า เข้าท่า
สิออมมัน
โอ้ คือส่ง เอา เอา หัก หัก ดอกค่อยหัก เน้นดอกกันละ จักแต่เอียดพ่อยังเอียดก็เอา หาตะหมากก็ติ เพิ่นน่ะ เพิ่นนั่น แต่ละดอกนี่แตกคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตกยอดแตกอันนั้น ซาบลาบอยู่ คุณหมากอือนะ งามเนาะจ้ะเนาะ ดงบักอึเขาเจ้า <sighs> ดอกเพิ่นก็รู้สึกว่าสิเปื่อยคักหลายแล้ว <laughs> นี่เจ้าดอกนี่ พี้ดอกเพิ่น มันบ่จ้า พี้ พี้อีกดอกหนึ่ง พี้อีกดอกหนึ่ง มักขนาดเด้นี่ ดู ยอดนี่ดูจ้ะ ยอดอ่อนๆ ไปนี่ แต่ว่าไปจังซี่นี่จอยเกาออก นี่จอแต่ยอดจังซี่เพิ่น นี่ สุดยอด แม่น แม่น จอยหาเล็มแต่ดอกเด้อจอยนะ พู้น ตาจอยพู้นนะ เฮ้ย พู้นนะ ดอกเพิ่นน่ะงามขนาด เบิ่งพี้ดอกนึง เนี่ยจังเสีย จังคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ พี้นะอีกดอกหนึ่ง ตุ่มๆ เพิ่น เอาฮอดหญ้า ยึกๆ จักๆ ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ จ้า ดอกนี้เนาะ หมากน้อยๆ เก็บไปแจกหมู่นำเด้อจ้า บ่แม่นว่าคือเก็บหยังไปหลายแท้ เก็บไปแจกหมู่แจกพวกนำพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ปานนั้นก็บ่ได้คู่กันอยู่ <laughs> หมู่หลาย อีกดอกหนึ่ง ยอดนี่จ้า เห็นบ่ โอ้ย หา แม่น หาอยู่หากินของฟรีจากธรรมชาติ ถึงของบ่ฟรีมีเจ้าของสวน กล้าขอเขาก็กล้าให้ กล้าเว้านำเขาก็เว้านำแม่นบ่ กล้าคุยเขาก็คุยนำแม่นบ่ คนเรา โอ้ย พุ้นน่ะ เว้าจาอัธยาศัยดี อัธยาศัยดี ไปอยู่ที่ไหนคนก็รัก พู้นเห็นบ่ วิธีเอนจอยเพิ่นเก็บตัดแฉบตัดแฉบ เพิ่นเอามีดมาตัดติ คือเห็นเอามือน่ะหักเอาแง่แงอยู่ เบ้ย คักพี่น้อเจ้านี่เนาะ ฮะ เอาอยู่ เขาเลือกเอาอวบคือเจ้าของอะเนาะ อ๋อ พะนะ
อันนี้ก็อวบจนไม่รู้จะอวบยังไงแล้วนะ มันหนักแล้ว
หนักแล้วเหรอ พวกเขานี่ไปอยู่ไสก็โชคดีคักนะน้องเนาะ โชคดีพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปทางไหนก็มีแต่คนรัก คนถูกชะตา หนักหน่วยบักอื้อติน้อง <laughs> เอา วิ มาสร้างบายกันไปเอาหน่วยหนักแท้ ไปฝากเพิ่นกินโลด งามๆ อวบๆ จังสิ
ไว้ปลาแล้วก็เอามาให้
เออ แม่ คักจะได้เดี๋ยวนี้ เฮามีผักเขาก็โคนไปให้เรา มีเห็ดก็โคนไป แบ่งกันกิน จะแม่นบ่อึดบ่อยาก
แต่ว่าสีโลมๆ จับตรงนี้เด้อ มันโลม
บ่
มันโลม เฮาอย่าไปเอา เฮาเอาหน่วยแข็งๆ หน่วยอ่อนมันน่ะ
ยิ้มปากบานอีกแล้ว เพื่อนขี้ เพื่อนขี้ เพื่อนพี่ เพื่อนขี้ เพื่อนขี้ เพื่อนนะ เพื่อนขี้ ที่ อันที่จริงนางชื่อทุยอันละ ก็ชื่อเล่นก็ชื่อที่ <laughs> ที่ บอกถึงเพื่อนเวียดนามพ่อแม่พี่น้อง ชื่อเขาเจ้าคล้ายๆ กันคือคน DENMARK หั่นละ คน DENMARK ชื่อนามสกุลก็คล้ายๆ กัน ดารานักร้องก็ชื่อนี่ คนธรรมดาก็ชื่อนี่ <laughs> นามสกุลนี่ <sighs> ยอดอวบๆ จังซี่แหละ จังแซ่บ <coughs> พุ้นน่ะ หลายคักแล้วจ้ะ ฮะ เอานั่งเลยติ <laughs> พุ้นพ่อแม่พี่น้อง พุ้น เสียผู้เบิ่งผู้ลางคนนั่งง่อยกันดอกมาผู้อื้อพุ้น เอาลุกแล้ว เออ เอาไปน้องเฮ็ดเอา <laughs> ขนาด โอ้ย แฮงเก็บก็แฮงม่วนพ่อแม่พี่น้อง หลายคักงามคัก คิดมาแล้วก็เสียดาย เขาเจ้าสิไถถิ่มแล้วจักหน่อย อันบ่แก่ก็บ่แก่ พุ้นน่ะ จะหลายแล้วจ้ะ ไปฝากจักสามสี่นางมื้ออื่นนี่ เพื่อนหลายๆ ไปแจกกันกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดแตะหมู่สิแจก หลายโพดละคนสิแจกนะ ตั้งอันนี้กระตา หอบใหญ่ เฮ้ย กระบุงบ่แม่นกระตาจ้ะ กระบุงมันหนักแล้ว พุ้นน่ะ สวยงามบ่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ย ตะวันค่ำค่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตะวันค่ำค่อยเราก็ซอยเลิกลา มื้อหน้ามีโอกาสดีจะมา ร้องก็ร้องบ่ถืก <laughs> แต่ว่าก็อยากร้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าหัวหล่อใจ <laughs> อยากก็ทำท่า เว้าทำท่าค้างไปซื่อๆ นี่ล่ะ จักสิร้องจั่งใดเว้ย คนก็แฮ่งร้องแต่เพลงบ่เป็น <laughs> พู้นเป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย พู้นน่ะ ป่าบักอือยามมื้อแลงสวยๆ งามๆ เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เสียงตบบักอือพู้น ผู้ลางคนย่างเลาะป่าอยู่ <laughs> ผู้ลางคนย่างเลาะป่าแบกกะต่าหลังกอง <laughs> ผู้ลางคนเลาะป่าแบกกะต่าหลังกอง หนักหน่วยบักอือ <laughs> โอ้ เก็บเอาคักๆ ไปฝากเขาเจ้านะ เจ้าบ่ได้มาอีกพวกเขานะ เก็บคักเก็บแน่ เก็บอีหลี เก็บเอาให้สะใจไปเลยจ้ะ แม่นอยู่ งามคักงามแน่ หลายหั้นแล้ว แต่ว่าแบกบ่ไหวแล้วน้องเอ้ย พี่เมื่อยแล้ว เจ็บข้อแขนแล้ว <laughs> แต่ปานนั้นยังเก็บต่ออยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องข่อย <laughs> โอ้ย ไผเก็บอีกจักกันหน่อยก็สิเซาแล้วพ่อแม่พี่น้อง พาเมียแล้ว จะเมียแล้ว <laughs> ย่างเลาะป่า บ่ได้เห็ดเลยเมื่อยพ่อแม่พี่น้อง คันเห็ดออกนี่ โอ้ย จ้างก็บ่เมื่อย หาวใส่อีกต่างหากนะ อันนี้บ่พ้อเห็ดก็เลยเป็นลอยๆ มอยๆ มอยๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า คันบ่พ้อเห็ดนี่ก็เสียงก็สิเป็นลอยๆ <laughs> เสียงก็สิเป็นเงียบๆ ไปอีกแบบหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ตามกระเยิมแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามภาษา พาเก็บออกจักหน่อยแล้วก็สิ เออ แม่นอยู่ เก็บไปฝากหล่อนแน่น่ะ ขี่รถแต่ละแต่เขามาเอา เอาลง เป็นวิงวิงพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นวิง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  สิดูทางนี่ ดอกแก่แล้ว เสียดายนะจ๊ะเนาะ อ่อนๆ อยู่อันนี้
เอานี่เพื่อแพ้เพื่อนฝูงคักอีหลี
เผื่ออีหลีแล้ว กินไปเก็บกิน เก็บกินเจ้าของก็บ่เป็นเนี่ยบัดเทื่อนี้ คันเก็บกิน เออ อันคันเก็บกินแต่เจ้าของก็บ่ได้พายเซ่จังซี่เด้ อันแนวเห็นว่า เออ มันสิแซ่บ เออ คิดฮอดหมู่พะนะ ก็แย่อยู่เด้พวกเฮาเนี่ย <laughs> บ่คิดว่าเจ้าของสิหนักจักหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้ มีแต่ว่าหมู่สิได้กินบ่น้อ หมู่สิได้กินบ่น้อ ไปฮอดพุ้นแล้วคิดไปเท่านี้ แนวคนบ่ขี้ถี่กินพ่อแม่พี่น้อง ให้พี่อันมื้ออื่นให้พี่เอาย่างไปใส่อัน
อิหยังวะ
ให้พี่เอาย่างไปใส่อัน ไปวางไว้
เจ้าจำล็อกเกอร์เขาได้บ่กันนะ
บอกเลขมาพี่ก็สิไปวางไว้ใส่ดอก ส่งเลขมาให้พี่
1123
เออ บอกตอนนี้ค่ะ ลืมค่ะ
โอเค
<laughs> บอกตอนนี้ไม่ได้ค่ะ ลืมทันที <laughs> บอกไม่ได้ บอกไม่ได้
เจ๊จอย เจ้าเก็บอีหยังของเจ้า เจ้าคือเบาแหว่งแหว่ง
เอ้า เธอก็เล่นบักหน่วยเนาะ เอื้อยก็เล่นมันยอดเล่นดอก
เจ้าก็หน่วยคือกันใจ
จะไปเก็บ เธอบ่ลีใบนำติล่ะ
ไว้ลิเลยหยังเขาบ่ค่อยได้เก็บหน่อยใบมันสิเป็นหนักปานใด
เอาไปว่าอีกล่ะ
เก็บหน่วยมันล่ะ
หน่วยของเอื้อยก็หลายคือหยังนี่เด้นั่น ข้อยเห็นเจ้าแบกแล้ว เสื้อแหละๆ อยู่นั่นน่ะ สงสัยสิเอาหน่วยใหญ่กว่าของใหญ่เด้อ คิดว่านี่ <laughs> พายจนเป็นพายเซ่ของน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซั่วสิใส่ตู้เย็น ซั่ว บ่ ซั่วสิเอาใส่ตู้เย็น ซั่วสิไปเฮ็ดงานกะอาทิตย์หน้าก็สิพอดีเลยเหี่ยวอันนั้น ก็สิบ่ค่อยสด เอามามื้ออื่นน่ะสิเอาหาใส่ถุงมาสิไปฝากเพิ่น ไปถิ่มไว้ล็อกเกอร์อันตัวให้ แล้วกันตัวก็เขียนไปบอกกันน้องตาลเอา มันจังสิได้กินสดๆ ทำไมเราจังสิได้กินสดๆ โอ้ ของเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ สะพอเพิ่นดัก เพิ่นน่ะกะตาเพิ่นน่ะ ของใหญ่บ่ได้เล่นหน่วยใหญ่เด้อ ของใหญ่เอาหน่วยพอดับพอดี อย่าย่านเบี้ยเมีย <laughs> ดูมันเป็น อุ้ย นั่น เอามา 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 ดูแล้วว่าเป็นหยังกันกระตามันก็จังส่งน่ะนะหนัก ของเอียน่ะรุ่นซ้ำนี่นะ เอียย่านเอียแบกหนัก
เจอเบิ่งของน้องสิล่ะ มันก็บ่ไกลปานใดก็แบกหนักก็ซ่าง
ไป โอ้ย พุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่งสวยๆ ให้หน่อยสิ นั่งสวยๆ พูดเห็นบ่ งามขนาด
ได้หน่วยเหลืองบ่
ได้ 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 โอ้ย สวยค่ะ เลิศค่ะ
สวนเราเอง
สวนเราเอง ไปจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark และก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอให้สู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อ ขอให้ร่ำรวยเงินทองสู้ๆ ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ